นี่ เครื่องมหาเทพ โอ้โห อะไรเนี่ยขอบจอเลยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปข้างๆเปรียบเทียบกันเลยนะครับ เหมือนไหม ขอบจอยังบางอ่ะ อ่า โอ้โห เสร็จแล้วคางยังตึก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 
คนโง่ แต่หากเราได้พิ
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ <laughs> ไม่ได้ละ มันไม่มีอะไรให้เราเล่นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ Play Store เข้าไม่ได้ เราจะโหลดแอปยังไงเนี่ย อ่า โอเค ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับ ณเดหาวิธีเข้าได้แล้วนะ เดี๋ยวณเดจะบอกให้ฟังนะครับ วิธีเข้า Google Play Store ที่ณเดเข้าไม่ได้ตอนแรก ทำแบบนี้ถึงจะเข้าได้ เคลียร์แอปครับ <laughs> กดเคลียร์แอปไม่ให้มีอะไรเลยนะ มันน่าจะแรมไม่พออ่ะ มันก็เลยเข้าไม่ได้อ่ะ พอเคลียร์แอปนะ ก็จะเข้าได้ นี่เห็นไหม พอเราเคลียร์แอปก็จะเข้าได้นะครับ สำหรับคนที่หลวมตัวซื้อเครื่องมหาเทพมาก็ อ่ะ ถ้าอยากใช้ก็ใช้แบบณเด เราก็โหลดแอปได้ละ มี Facebook มี TikTok Lite อ่ะ ลองดู TikTok นะ เงียบ มาแล้ว TikTok TikTok Lite ยังกระตุกอ่ะ มาดูดิ นี่เราต้องใจเย็นๆอย่างมากเลยนะครับ เวลาจะดูจะเลื่อนแต่ละอย่างนะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห เลื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ อ่า อย่างนี้เราต้องเลื่อนช้าๆแบบนี้นะครับ อ่า นี่แหละ ความเร็วเป็นของปีศาจนะครับ Infinix GT NEO สอง ห้า จี โอ้ย <laughs> ไม่ไหวอะ รีวิวต่อไปไม่ไหวละ โอ้ยสู้ชีวิตมากไม่ไหวแล้วครับ YouTube ไม่มีนะครับไม่มีให้ติดตั้งแล้วนะน่าจะ Android เก่าแล้วอะ YouTube ก็เลยติดตั้งไม่ได้นะครับ นี่คือขนาดหน้าจอที่แท้จริงของตัวเครื่องนะครับ เก้าร้อยหกสิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ แรมนี่เช็คไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแรมหลอกตัวนี้ไม่ใช่ Android สิบ เป็น Android สี่จุดสี่สอง KitKat ก็ถือว่าเก่าพอสมควรเลยนะ แล้วก็ลงหลายๆแอปอะไรก็ไม่ได้นะครับ YouTube ไม่มีนะครับ นี่ชื่อแบรนด์ว่า Welcome จริงด้วย เสียงที่คุ้นเคย Welcome <laughs> โอเค สำหรับการทดสอบเครื่อง Infinix GT NEO สอง ห้า จี ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ย
พระภายนอกหรือพระโดยสมมุติ เป็นพระตามรูปแบบพระสงฆ์ตามรูป
โอ้ย YouTube ยังไม่ไหว
แบบภาย
ไปละ
นอกก็ส่วนหนึ่ง พระใน บ้าน